แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เรามาลุ้นลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่ รอบเก็บตก เฮเงินสะพัดเฉียด ห้าหมื่น ล้านนะคะ โฆษกรัฐบาลเผยยอดค่าใช้จ่ายของรัฐพุ่งแล้วเกือบ ห้าจุดสี่ หมื่นล้านบาท ยันคนละครึ่งเฟสสี่ใช้จ่ายได้ถึง สามสิบ เมษายนนี้ จับตาคลังเร่งหารือ สรุป สองจุดหก ล้านสิทธิ์ที่ถูกตัดสิทธิ์นะคะก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงความคืบหน้ามาตรการลดภาระค่าครองชีพของรัฐของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะจำนวน สาม โครงการที่เปิดให้ใช้จ่ายไปแล้วเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งก็จะมีโครงการคนละครึ่งเฟสสี่โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สี่โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่สอง โดยรัฐบาลเพิ่มวงเงินสนับสนุนในการช่วยลดภาระการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันของประชาชน เพื่อเป็นการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศนะคะ คลังเร่งพิจารณาสิทธิ์ที่เหลือ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มีนโยบายในการขับเคลื่อนทุกกลไกเพื่อช่วยเหลือประชาชนในยุคที่ต้องเผชิญกับผลกระทบของโควิด สิบเก้า โดยรัฐบาลได้มีมาตรการลดภาระค่าครองชีพของรัฐเพื่อแบ่งเบาค่าใช้จ่ายประจำวันของประชาชนเพื่อเป็นการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วย ซึ่งมีผู้ประกอบการร้านค้าร้านธงฟ้าโอท็อป รวมทั้งกิจการขนส่งสาธารณะร่วมโครงการมากมายถือเป็นโครงการที่ประชาชนและผู้ประกอบการรายย่อย ที่ลงทะเบียนไว้ต่างได้ประโยชน์อย่างแท้จริง ทั้งนี้หลังจากที่ให้สแกนใช้สิทธิ์ภายใน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ไม่ใช้สิทธิ์ตามวันที่กำหนดถูกตัดสิทธิ์จำนวน สองจุดหก ล้านสิทธิ์ ซึ่งขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างพิจารณาแนวทางในระบบนโยบายว่าจะดำเนินการกับสิทธิ์ที่เหลืออยู่อย่างไรต่อไป ประชาชนสามารถใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ได้จนถึง สามสิบ เมษายนนี้ หรือจนกว่าจะใช้สอยเต็มวงเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท โดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังและหน่วยงานด้านเศรษฐกิจร่วมกันออกแบบมาตรการต่างๆในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในแต่ละสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ซึ่งต้องวิเคราะห์ปัจจัยหลายด้านควบคู่กัน นายธนกรกล่าวนะคะ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้ติดตามราคาสินค้าเกษตร เร่งช่วยเหลือชาวนาเกษตรกรโดยชวนโดยเชิญชวนให้ประชาชนบริโภคอุดหนุนสินค้าเกษตร ผลไม้ตามฤดูกาลในช่วงนี้เป็นการเพิ่มวิตามินซี ช่วงสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายป้องกันโควิดได้ และขอให้ประชาชนเข้มงวดในมาตรการ Universal Prevention ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังต่อไปนะคะ อัปเดตโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ลุ้นลงทะเบียนรอบเก็บตกนะคะสำหรับอีก สองจุดหก ล้านสิทธิ์นะคะ